ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูสองสามวันก่อนนะคะ ถ้าใครที่ได้ติดตามวงการนางงามนะรู้ดีว่ามีประเด็นดราม่านะคะ ที่ขึ้นมาไลฟ์แล้วแบบโอ้โห ปึ้งปังเลยอ่ะโหเป็นการไลฟ์ที่แบบค่อนข้างที่ในใจนะ รู้สึกว่าโอ้เดือดพอสมควรวันนี้คร่ำหวอดอยู่ในวงการนางงามนะคะ จะรู้ดีเลยว่าอุ้ยแบบปึ้งละ มีเรื่องละตอนนี้ถ้าถามว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโพสต์ที่แบบทำให้เรื่องราวเกิดขึ้นอะนะคะ ได้มีการลบไปแล้วทั้งหมดนะ โพสต์ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือโพสต์ของแอนนาโพสต์นี้ค่ะ โพสต์แรกนะคะ ก็คือโพสต์ของคุณปอเปียะค่ะได้ระบุนะใจความว่าเป็นใครเสร็จปุ๊บในเวลาไม่นานนะคะ ก็คือเป็นคุณปอนนะ แบบจากทีมภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยได้โพสต์เหมือนกัน ซึ่งถามว่าทั้งสองโพสต์เนี่ยมีมีความเชื่อมโยงกันไหมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริง ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ที่แบบว่าได้มีการออกมาพูดแล้วแสดงออกแล้วก็มีการโพสต์เลยเมื่อในอดีตคือแต่ว่าในเกิดขึ้นในปีนี้นั่นแหละนิวยอร์กนะคะ ได้โพสต์ว่าจะ Road to Miss Grand สระบุรีปี สองพันยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บทุกคนก็แบบรับรู้รับทราบแล้วเอาและนิวยอร์กก็คือเป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกันในปีแบบที่ผ่านมา แล้วก็แบบมีแสงพอสมควรคือแบบหน้าตาสะสวยเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยนิวยอร์กนะคะได้มีการไลฟ์เนาะก็คือเป็นการไลฟ์พูดคุยแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยสักไลฟ์หนึ่งก็คือมีแม่นามามาร่วมไลฟ์คู่ด้วยที่บอกนะคะว่าไลฟ์กันไปกันมานะคะนิวยอร์กก็ตัดสินใจไปลงมิสแกรนด์ชุมพรนะคะ แล้วก็มงด้วยมงชุมพรด้วย ทีนี้ในขณะนั้นเนี่ยก็คือแม่มอร์ฟีนก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันโพสต์เลยบอกว่าอ้าวตอนแรกเนี่ยนิวยอร์กบอก Road to Miss Grand สระบุรีแล้วทำไมแบบไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเออไปลงทางนู้น ซึ่งก็เหมือนแบบว่าเคารพในการตัดสินใจของเด็กเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนแบบ feeling ว่าเหมือนมีการปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้ไหมก็ทำได้แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรซะมากกว่า สิ่งเนี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนแบบแม่มอร์ฟีนเขาก็ติดกันกับแอนนาเนาะซึ่งเมื่อสองสามวันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการไลฟ์แล้วก็มีการพูดคุยกันมีแบบหลายช่องทางเลยแม่มอร์ฟีนก็บอกว่าเออเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่แบบเออเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็เกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนแม่มอร์ฟีนแบบอาจจะอยากจะเตือนแอนนาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรทำแต่มันก็จบลงไปแล้วแม่มอร์ฟีนก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าแม่มอร์ฟีนก็ได้เป็นแบบมิสแกรนด์แล้วก็คือแบบมิสแกรนด์สระบุรีปีนี้แล้วก็คือน้องเกรซนะคะก็คนตาม TikTok แบบเยอะมากประมาณเจ็ดล้านเนาะสรุปโพสต์นี้ของแอนนาก็คือโพสต์ว่าเราเลือกที่จะสุภาพอ่อนน้อมมาโดยตลอดในทุกเหตุการณ์ในชีวิต หลังจากที่เรามีเรื่องผิดพลาดแล้วเลือกที่จะนิ่งเงียบค่อยๆ แก้ไขปัญหา แต่มันไม่ยุติธรรม ที่บางคนจะเห็นจังหวะนี้เหยียบย่ำซ้ำเติมเอาแผลที่เรามีมาพูดสนุกสนาน คนเราถ้าไม่ล้มก็อย่าไปคิดว่าเราจะไม่มีวันล้ม คนที่ล้มถ้าจะไม่ให้โอกาสเขาก็ไม่ต้องเหยียบข้าม เรื่องเมื่อคืนต้องขอโทษหลาย ๆ คนที่ได้รับผลกระทบ แต่แอนนาก็จะไม่นิ่งเฉย กับการถูกทำร้ายจากเรื่องที่ไม่จริงถ้าใครที่ได้ทันไลฟ์นะคะ ก็คือจะทราบดีว่าโอ้มีทั้งแม่มอร์ฟีน มีแม่แอนนาเนี่ยแหละแล้วก็มีปอเปียะนะคะ คุณปอเปียะนะ แล้วก็มีพี่ปอนนะ คุณเค้กนะ แล้วก็มีคุณกุหลาบด้วย ทุกคนมีใครทันโพสต์ต้นเรื่องบ้างไหมคะ คิดเห็นกันยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกทีนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ